สวัสดีครับผมผมตี๋ใหญ่ยากุซ่า ชาแนลนะครับวันนี้เรามาตามล่าหาปลาสวายเผือกนะครับวันนี้เราติดตามชมครับเราว่าจะตามล่าปลาสวายเผือกได้สำเร็จก็ครับ นะครับเราอยู่ตรงที่บ่อตกปลาที่เราจะมาตามล่าปลาสวายเผือกนะครับ ถึงไหนล่ะ ทางแล้วเนาะ
โอ้ปลาเผือกของกำดอ
โอ้นี่นะครับเราจะได้เป็นปลา
โอ้
หาสุดยอดแล้วนะครับสีโอ้เนี่ยนะครับหายากนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ อันนี้ปัจจัยวัดได้ง่ายๆนะครับ เขาหันสีมันก็นะฮะ โอ้นะถึงแล้วนะครับ โอ้ นี่ครับดูนะครับ นี่นะครับเป็นปลากดการขั้นสำคัญนะครับที่เราได้ปลาเผือกนะครับ <laughs> อายอนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันดูนะครับ แหมวงการจะสั่นสะเทือนวงการป่าด่าง
มามากัน
ครับอันนี้นะครับเป็นปลาสวายที่เขาได้นะครับอันนี้เป็นปลาสวายเผือกนะครับโอ้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยเป็นสีขาว สีขาวเลยนะครับหางทุกอย่างหางสีเหลืองครับ ตานี่ครับตาจะสีแดงๆนะครับ โอ้นี่นะครับปลาสวายเผือกนะครับ ครับที่เขาได้ปลาสวายเผือกตัวนี้ครับตัวใหญ่ๆนะครับ อ่าที่บอเนี่ยครับเขาจะปล่อยก็นะครับ ครับเขาเขาจะปล่อยปล่อยลงน้ำไปนะครับ ถ้าว่าเขาจะบักกล้ากินนะครับเพราะมันเป็นปลาสวาย อ่าสีทองนะครับ สีทองเป็นเผือกขาวหางตาแดงเลยนะครับ ครับปล่อยสู่ธรรมชาติไว้นะครับ โอ้นี่นะครับ โอ้ ลากขึ้นมาเลยเนาะ นี่นะครับเป็นปลาไส้ เมาะๆนะครับบรรยากาศของการตกปลานะครับมา action มันๆนะครับ เอามาดูนะครับเอาขวางไปฟังปุ้นครับตัวนี้เยอะตัวใหญ่ๆอ่าใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับดูลีลา action ไปก่อนนะครับ ครับยังอยู่ปุ้นอยู่นะครับ จุดนี้นะครับ ปลายังอยู่ปุ้นอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆนะครับ
โอ้จระเม็ด ตีตัก
โอ้นี่นะครับ
จระเม็ด
เป็นจระเม็ดนะครับจระเม็ดตัวใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวก่อน โอ้เดี๋ยว
เอคู
นี่นะครับจระเม็ดนะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่บ่อเคียงดอยฟิชชิ่งปาร์คนะครับเรามาตก ปลาสวายยามเย็นนะครับ นะครับมาลุ้นดูนะครับว่าจะเป็นปลาอะไรยังนะครับปลาก็ยังคงมีเยอะเหมือนเดิมนะครับ นะครับสวายไส้ใหญ่ๆงามๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับไส้นี่เลยนะครับ ขึ้น ขึ้นครับ ครับตอนนี้เขา มาหาปลา สลากเนาะ นี่นะครับ ตามตามขอบขอบสระเนาะ เจอเขา เข้า เข้าเนาะ ครับตอนนี้เขาอยู่ในบรรยากาศของอ่าการตกปลานะครับ ตรงนี้ก็มีอยู่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีแหมหนึ่งนะครับเซียนจาก เดี๋ยวเรามาดูเซียนคนนี้กันนะครับ <laughs> เอานี่นะครับ สวายเนาะอันนี้เซียนจากไหนครับ
มันไม่ใช่เซียนอะไร
<laughs> อันนี้เป็นถล่มตัวนะครับว่าบัจใจเซียนว่า อันนี้ก็เป็นปลา เออเนาะไส้ใหญ่ๆเหมือนกันเนาะ นี่นะครับ อืมนี่นะครับ ใหญ่ๆเลยเนาะ โอ้นี่นะครับ ตัวใหญ่ๆครับเอามารุ่นต่อแหมตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ อ่ายังเยอะอยู่นะครับ นะครับ ฟังก็อยู่ตรงต้นนะครับ แล้วก็ยังยังบักเข้ามาแต่เนาะ ถึงไหนล่ะ กลางแล้วเนาะ <laughs> ดูกัน action นะครับ นะครับเรามาดู action มันๆยามเย็นนะครับ นะครับ ลีลา action นะครับ บอนี่ขว้างไก่นะครับขว้างไก่ขว้างมันอัดใบยั่งเนาะ ครับครับเจ้าของบอบเรื่องมากนะครับ เล่นสไตล์ใดก็ได้หมดนะ <laughs> เฮ้ยเราจะมาดูปลานะครับ นี่ปลาที่ตกได้วันนี้เนาะ โอ้ได้หลายก็
โอ้ใส่
โอ้นี่นะครับ
ห้าตัวนะครับ
เนาะโอ้ไส้ใหญ่ๆเลยเนาะนี่ตัวหลายโลแล้วเนาะ
ครับ
โอ้นี่นะครับ อันนี้เสียนจากไหน
ไม่ มาจากท่านแม่ยาวครับ
อ๋อนี่เสียนจากแม่ยาวนะครับโอ้นี่ครับดูปลามันนะครับ ใจน้อยๆนะครับ
แบ่งไปกินสักตัวปะครับ ลาบกับหม้อนะครับ
<laughs> เยอะเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
ครับผม
เออเนาะว่า
ผมตี๋ใหญ่ยากุซ่า ชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับปะกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม บ้า